CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมอพยพบทที่ 4 ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 31 ด้วยกันครับ
อพยพ บทที่ 4 ข้อ 24 ถึง 31
ณที่พักระหว่างทาง พระยาเวห์เสด็จมาหาโมเสสและทรงประสงค์จะประหารท่านเสีย นางสิปโปราจึงเอาหินคมตัดหนังที่ปลายองคชาตบุตรชายคนหนึ่งของตน และเอาไปแตะเท้าของโมเสสกล่าวว่า จริงนะ ท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตแก่ฉัน พระเจ้าจึงทรงไว้ชีวิตท่าน ในเวลานั้นนางกล่าวว่า ท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิต เนื่องจากพิธีเข้าสุนัตพระยาเวห์ตรัสกับอาโรนว่า จงไปพบกับโมเสสในถิ่นทุรกันดาร เขาก็ไปพบกับท่านที่ภูเขาของพระเจ้าและจูบท่าน โมเสสจึงเล่าให้อาโรนทราบถึงพระดำรัสทั้งสิ้น ซึ่งพระยาเวห์ทรงใช้ให้ตนพูด และถึงหมายสำคัญทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงกำชับให้ทำ โมเสสกับอาโรนเรียกประชุมบรรดาผู้ใหญ่แห่งพงศ์พันธุ์อิสราเอลพร้อมกัน แล้วอาโรนจึงกล่าวพระดำรัสทั้งหมด ซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับโมเสส และเขาทำหมายสำคัญต่างๆนั้นต่อหน้าประชาชน ประชาชนก็เชื่อเมื่อได้ยินว่าพระยาเวห์เสด็จมาเยี่ยมเยียนชนชาติอิสราเอล และทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของพวกเขา พวกเขาต่างกราบลงนมัสการ
ครับผมเมื่อเราอ่านพระธรรมวันนี้นะครับในตอนต้นเนี่ยข้อ 24 จนถึงข้อที่ 26 เนี่ยบางท่านอาจจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าต้องการใช้โมเสสไม่ใช่เหรอแล้วเนี่ยจะประหารโมเสสล่ะครับนะ มันน่าจะเป็นอย่างนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าโมเสสเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะยินดีรับใช้พระเจ้าแล้วแต่ว่าไม่ได้ดูแลชีวิตเนี่ยให้ พร้อมในทุกๆด้าน คือทักษะมีแล้วทีมงานกำลังจะมีแล้วแล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าชีวิตด้านครอบครัวคือประมาณว่าเป็นสองมาตรฐาน ตอนนี้เขากำลังจะไปรับใช้พระเจ้าเขากำลังจะ นำคนอิสราเอลออกมาแล้วก็ต้องให้คนอิสราเอลเนี่ยยึดถือบัญญัติของพระองค์ในการดำรงชีวิตเพื่อที่จะทำในสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย แต่ตัวเขาเอง กลับไม่ได้ ให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยทำในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ตอนนี้ลูกของโมเสสเองเนี่ยยังไม่ได้ เชื่อฟังใน คือตัวโมเสสเองไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าในการที่จะให้ลูกเข้าสุนัตเพื่อจะแสดงออกถึงการเป็นคนของพระองค์นะก็เลยพระเจ้าซีเรียสกับเรื่องนี้มากการที่คุณเป็นคนสองมาตรฐานเนี่ยนะพระเจ้าทรงซีเรียสมากคุณกำลังจะ เรียกว่าเรียกร้องให้คนอื่นเนี่ยทำตามมาตรฐานกลาง แต่ถ้าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณเองหรือเป็นครอบครัวคุณเอง เป็นข้อยกเว้นไม่ต้องทำก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่มีพระประสงค์อย่างแน่นอนถ้า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่ทุกคนควรจะทำเนี่ยคุณก็ต้องทำด้วยเหมือนกันคนใกล้ชิดคุณก็ต้องทำด้วยเหมือนกันไม่ว่าเขาจะเป็นคนใกล้ชิดสักแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีข้อยกเว้นในการที่จะต้องทำตามในสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานกลางที่ทุกคนควรจะทำ ถ้าเกิดว่าเรา ทำสองมาตรฐานแบบนี้ก็คือว่าถ้าเป็นลูกฉันหรือว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดฉันก็ไม่ต้องไปทำตามแต่ถ้าเป็นคนอื่นต้องทำตามพระเจ้าจะ คือลงโทษหรือมีความซีเรียสกับการที่เรา ทำกับคนอื่นอย่างไม่เป็นธรรมนะครับไม่ยุติธรรมแบบนี้แน่นอนนะฮะ นั่นก็คือภาพของโมเสสจนกระทั่งภรรยาของโมเสสเองเนี่ยนะยินดีที่จะให้โมเสสเนี่ยทำตามมาตรฐานของพระเจ้าพระเจ้าจึงทรงโปรดที่จะใช้โมเสสต่อไปนะครับอันนี้ก็เรียกว่า เป็นเรื่องซีเรียสที่ผู้นำจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นในเรื่องการที่จะ ดำเนินตามมาตรฐานที่ตัวเองเนี่ยเรียกร้องให้คนอื่นกระทำตามด้วยเช่นกันในที่นี้คือการเป็นส่วนหนึ่งของชนชาติอิสราเอลผ่านทางการทำเข้าพิธีสุนัต ใน รูปแบบที่พระเจ้าทรงบัญชามาไว้นะครับก่อนหน้านี้ในพระธรรมตั้งแต่ ปฐมกาลบทที่12นู่นนะครับนะ หลังจากนั้นเรามาดูต่อในข้อ27นะครับพระยาเวห์ก็ตรัสกับอาโรนนะครับให้ไปพบกับโมเสสที่ถิ่นทุรกันดารนะครับเขาไปพบกันที่ไหนครับที่ภูเขาของพระเจ้านะเขาก็ไม่ได้ไปพบกันที่อื่นแต่ว่ามาพบกันที่ที่พระเจ้าทรงนำพวกเขามาในที่ที่พระเจ้าทรงเป็นคนกลางในการที่จะเชื่อมพวกเขาเข้าหากัน นะครับตอนนี้ก็เขาก็ดีใจนะครับในการที่จะพบกันแล้วก็ได้รับใช้พระเจ้าร่วมกันนะ ข้อต่อมาครับข้อ29เราพบว่าหลังจากนั้นโมเสสกับอาโรนเนี่ยก็เริ่มงานอย่างราบรื่นนะครับแหมช่วงนี้มันดูราบรื่นดี <laughs> ไปพบกับหัวหน้าผู้นำของประชาชนในที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนก็มีกำลังใจในการที่จะรู้ว่าพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเขาแล้วก็เริ่มต้นดีมากเลยครับในข้อ31เราก็พบว่าพวกเขาต่างนมัสการพระเจ้าร่วมกัน วันนี้พี่น้องเริ่มต้นการรับใช้ยังไงบ้างครับ เริ่มต้นการรับใช้ด้วยความกระตือรือร้นรีบผลีผลามออกไปรับใช้เลยไหมหรือว่าเริ่มต้นการรับใช้ด้วยการนมัสการพระองค์ซะก่อน อันที่จริงแล้วเนี่ยการรับใช้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการนมัสการ นะครับเรานมัสการด้วยการรับใช้นั่นเอง ทุกๆเรื่องเนี่ยควรจะเป็นการนมัสการ การนมัสการ อาจจะเกิดขึ้นแบบการนมัสการในห้องประชุมเนี่ยอาจจะเป็นการนมัสการด้วยเสียงเพลง แต่มันไม่ได้จบตรงนั้นนะครับไม่ได้บอกว่าพอหลังจากนี้นะพอ สิ้นสุดรายการในห้องประชุมแล้วก็เป็นการสิ้นสุดการนมัสการ การนมัสการเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบไป จากการร้องเพลงสรรเสริญศึกษาพระคัมภีร์ในห้องประชุมเปลี่ยนมาเป็นการนมัสการด้วยการรับใช้ซึ่งกันและกันเสิร์ฟอาหารกันตอนเที่ยง เป็นพยานซึ่งกันและกันนะเล่าเรื่องราวข่าวประเสริฐหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันเหล่านั้นก็เป็นการนมัสการอะไรก็ตามที่ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติ ในรูปแบบต่างๆถือเป็นการนมัสการทั้งสิ้นดังนั้นเราต้องตระหนักถึงสิ่งนี้ว่าเรากำลังนมัสการด้วยวิถีชีวิตของเราอยู่นะครับนะ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่เราจะฝึกที่จะไม่พูดคำว่าการนมัสการสิ้นสุดลงแล้วขอพี่น้องแยกย้ายกลับบ้านกันตามอัธยาศัยอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราลืมไปนะบางทีว่าการนมัสการไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการร้องเพลงในห้องประชุม หรือเพียงแค่การยกมือสรรเสริญปรบมืออะไรเนี่ยการนมัสการเนี่ยมันไม่ใช่แค่พิธีกรรมมันคือวิถีชีวิตนะครับมันคือสิ่งที่เราจะทำต่อไปเพื่อสำแดงพระเกียรติของพระเจ้าในทุกๆอิริยาบถในชีวิตของเราเหมือนที่พระธรรมโรมบทที่12บอกว่าให้เราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์แปลว่าอะไรครับเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ไม่ได้อยู่นิ่งๆแต่ว่าดำเนินชีวิตต่อไป เครื่องบูชาอยู่บนแท่นบูชาแท่นบูชามีไว้สำหรับนมัสการพระเจ้านะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพงหลาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเวลานี้ที่พวกข้าพงได้เห็นถึง แบบอย่างที่ดีของพระองค์ในการตักเตือนผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ให้กลายเป็นคนสองมาตรฐานไม่ให้เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมต่อคนในสังคมแต่ให้เรียนรู้ว่า สิ่งนี้ถ้าเราเรียกร้องให้คนอื่นทำตามเราต้องทำตามเองด้วยเราต้องรักษา บรรทัดฐานเหล่านี้ไม่ว่า คน อื่นจะคนที่ใกล้ชิดของเราหรือจะเป็นคนที่ใกล้ชิดเราหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวก็ตามก็เราก็ต้องให้เขาทำในสิ่งที่เขาควรจะต้องทำด้วยเช่นกัน อธิษฐานขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์ในการที่จะได้ นมัสการพระองค์ในทุกๆสิ่งที่พวกข้าพระองค์กระทำร่วมกันเพื่อในที่สุดแล้วพระเจ้าจะทรงโปรด ได้รับเกียรติจากชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งในห้องประชุมนมัสการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนอกห้องประชุมนมัสการ อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป็นไงบ้างครับเมื่อเฝ้าเดี่ยวกันแล้วได้รับพระพรแล้วอย่าเก็บพระพรไว้คนเดียวนะครับแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ต่อไปถ้าชอบกดไลค์ไว้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อให้คนอื่นได้รับพระพรเช่นกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเมื่อกด subscribe แล้วเนี่ยมันจะมีกระดิ่ง3อันกดอันบนสุดนะครับเราจะไม่พลาดสักคลิปเดียวเลยจาก CGNTV ครับ